สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะเมื่อนี้เฮามา กินยำเฮ็ดยำกันค่ะกลางทงนาเลยค่ะ เดี๋ยวคนนำยำเลยค่ะเมื่อนี้มาเอาท่านเข่าเตาค่ะ พี่น้องมาเอาฟืนเข่าเตาสิมาปิดเตาเมื่อนี้เฮาสิเฮ็ดยำกุ้งสดค่ะ ยำบ่แม่นยำกุ้งสดพี่น้องยำกุ้งลวกค่ะนี่ค่ะเฮาเตรียมไว้ละค่ะเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ พี่น้องวันนี้เฮาจะค้นค่ะ มีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็ ปูอัดค่ะ มีเส้นมียำเส้นคนเลยค่ะ กินแซ่บๆกลางทงไฮทงนาค่ะมื้อนี้ค่ะเฮ็ด กินแล้วก็สิเอาท่านเข้าเตาปิดเตาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิใส่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหอม เป็นหอมบัวแล้วก็เผาโคตรฮอทดอกมีเครื่องผสมเลยค่ะ เครื่องทุกอย่างที่ใส่นี่แล้วค่ะผักม่วงก็มีค่ะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนแซ่บๆกลางทงนาค่ะมื้อนี้ค่ะ เป็น โอ้ยจวดๆน้ำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำเฮา วันนี้เฮาจะเทค่ะ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันกลางทงไห้ทงนาค่ะบรรยากาศกับบรรยากาศ กองเฟืองข้างทงไห้ทงนาเขาค่ะเมื่อนี้ว่าท่านเก่าเตากันเลย เดี๋ยวจวดจากบาทซิมจากบาทกันค่ะพี่น้อง มันจะแซ่บปะ สุดยอดค่ะ กุ้ง กุ้งลวกค่ะกุ้งดิบบ่กล้ากิน อืมมาแซ่บคักแซ่บแน่แท้มาเด้อพันนี้พี่น้องแซ่บๆค่ะ อันนี้มึกค่ะมึก มึกพี่น้องมึก ฝ้าวกินก่อน จังมาตั้งไสฝูงเวียนตั้มนี่ก็ได้พี่น้อง อันนี้ตีนไก่ค่ะตีนไก่ เบื้องบรรยากาศเฮาทงไห้ทงนาค่ะ เย็นๆค่ะ อืมอืม อายเอิญนะคะพี่น้อง เอิญไปตัดกล้วยไว้สั่น ไปตัดกล้วยเจือกบาดกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอานี่ไปน้ำ แหมพี่น้อง เดี๋ยวตนบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งน้องพี่น้อง ยูทูบเบอร์ขี่ทุกบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อขาตั้งกล้องค่ะพี่น้อง เอาเอาไม้ไผ่นี่ละค่ะพี่น้องไปเฮ็ด เดี๋ยวไปกันใส่ละไปใส่บุ โอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งกล้องก็เด้จ้าเป็นยังไงอ้าวตกจ้อย กล้องโทรศัพท์ข่อยสิบ่ตายบ่แม่เนี่ยพี่น้อง โอ้ย แหงมีบ่มีเงินซื้อแหงมีเครื่องเดียวนึง โอ้ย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  กินอีกจะคำกันค่ะ กินอีกจะคำกันพี่น้อง แซ่บๆค่ะ กินอีกจะคำกันค่ะ โอ้ยบ่ได้สิมีเงินซื้อเนาะขาตั้งกล้องก็ได้ ทุกคักทุกแน่บ่มีเงินซื้อจักเทียพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะค่ะ อย่าลืมอย่าขามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องสันบ่มีเงินซื้อขาตั้งกล้องไม่เด้อค่ะพอตั้งแต่เฮ็ดมาปีนึงนี่ ยังบ่ได้เงินจ้าเทียพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะค่ะฝากกดติดตามให้นะค่ะไปก่อนค่ะพี่น้องไปตัดกล้วยค่ะ
จะปากจะปากเจ้าของบ่อยู่ลอยกินย้ำย้ำกัน เจ้าของบ่อยู่ลอยกินย้ำตัว ล้อมลงไปทงมันก็ลอยกินตัวเมื่อแล้วก็ลอยหนี้ตัว มาพี่น้องมา ผมตั้งเจ้าของบ่เห็นไปครับผมตั้งเจ้าของบ่เห็น โอ้ยมาไม่เอา กินน้ำกันแม่เบิ้งซื่อๆโอ้ยมากินน้ำกันนี่นะ อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง ที่จงไว้เจ้าของมันกินกันมันลอยกินอิ่มแล้ว <laughs> ก็เรียกกันไปก่อน อ่าพี่น้อง จะได้ชัดเจนเจ้าของก็ได้ เป็นละซ่อน อ่ามึงเอ้ย ได้จะแจกจ้ำ